ปัดเป่า SafeMoon นะครับ ช่วงนี้ SafeMoon มีการ rebrand ใหม่นะครับ แล้วก็ทำเป็น วี สอง ด้วย รวมถึงเขามีการเดินเครื่องของโปรเจกต์ของ SafeMoon ใหม่ ฉะนั้นอะไรเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ SafeMoon นะครับ ก็จะมีอยู่ สามข่าว ข่าวแรกนะครับ ก็เป็นการโพสต์ทวิตของ PeckShield นะครับ inc. นะครับ ตัวนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการเผาของ SafeMoon นะครับ โดย PeckShield เนี่ยเป็นคน อ่า เป็นแพลตฟอร์มการวิเคราะห์นะครับ แบบ On-chain ได้แชร์บน Twitter นะครับ เกี่ยวกับการเผาไหม้ของ SafeMoon นะครับ เนื่องจากว่ามีการเผาไหม้ใหม่เนาะ หลังจากเปลี่ยนเป็น วี สอง นะครับ เขาบอกว่ามี อ่า พบข้อบกพร่องนะครับ ของการไหม้นะครับ การเผาไหม้อะไรพวกนี้นะครับ ก็เขาจะมีการ อ่า โชว์ไว้บน Twitter นะครับ ที่เป็นข้อมูลแบบ Real Time อ่ะ มาข่าวที่สองนะครับ ก็เป็นผลจากการ การโดนโจมตีอะนะ ของ SafeMoon นะครับ มีแฮกเกอร์เข้าไปในระบบของ SafeMoon นะครับ แล้วก็เรื่องของการเผาไหม้ด้วยที่มีข้อผิดพลาดเนื่องจาก เนื่องจากข่าวแรกแหละนะครับ มีคนเข้าไปแฮกนะครับ คือมีแฮกเกอร์เข้าไปแบบ อ่า พยายามที่จะปั่นป่วนข้อมูลนะครับ ก็เลยทำให้ Gate A Gate dot io ตอนนี้ระงับการถอน SafeMoon นะครับ เพื่อ อ่า เพื่อมีการนะครับ เขาเรียกว่าอัปเดตไปพร้อมกับ เขาเรียกว่าการ burn นะครับ เพราะว่าเขามีการตั้งค่า burn ใหม่นะครับ ของ SafeMoon นะ ที่รายงานบน Twitter Gate ดอท ไอ โอ ถึงมีการระงับนะครับ เขาก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับ ข่าวที่สามนะครับ เนื่องจากการโดนแฮ็กนะครับ ก็ทำให้ ซี อี โอ ของ SafeMoon นะครับ ก็ออกมานะครับ เราก็บอกว่าเครือข่ายของ SafeMoon ก็ยังปลอดภัยนะครับ เราก็ยังมี มี แอล พี นะนะครับ ไอ ไอตัวของ อ่า Cash Flow นะครับ ในโปรเจกต์ของเขาเนี่ย ประมาณ แปดจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็คือพวกสภาพคล่องต่างๆนะครับ แล้วก็ อ่า ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็สามารถซื้อขาย อ่า การให้ยืมนะครับ การยืมระหว่างโดยไม่ต้องพึ่งพาบุคคลที่สามนะครับ ดังนั้นโทเค็น SafeMoon ก็ลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าข่าว FUD มันออกมานะครับ รวมถึงข่าวที่เกี่ยวกับ SafeMoon โดนแฮ็กออกมานะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ Safemoon ก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับ เราก็คิดว่าราคาน่าจะกลับมาด้วยเนาะ ฉะนั้น อ่าผมไม่ขอกล่าวประวัติของ Safemoon อะไรมากนะครับ เพราะว่าผมได้ทำไปคลิปนู้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว นะครับ ว่า Safemoon เนี่ย อ่ามันมาพร้อมกับ Dogecoin นะครับ จากศูนย์ประมาณ ห้า หรือ หก ตัวนะครับ เราก็ปั่นไปเหลือ สาม นะครับ แล้วตอนนี้มันก็เปลี่ยนเป็น วี สอง นะครับ เราก็ พอเปลี่ยนเป็น วี สอง ก็มีโปรเจกต์เข้ามามากขึ้น นะครับ ก็ ใครจะถือก็ถือนะครับ ส่วนตัวผมไม่ถือเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ผมก็ว่าราคามันก็น่าจะไปได้ระดับหนึ่งอยู่เนาะ เพราะโปรเจกต์มันก็ มันก็ดีนะครับ แล้วมันก็เคยเป็นเหรียญที่มีชื่อเสียงมา ใครจะถือก็ถือนะครับ ส่วนตัวผม ผมไม่ได้นั่นเท่าไหร่กับเหรียญนี้นะครับ แต่ว่าที่ทำมา ก็เพราะว่า Safemoon ก็น่าสนใจนะ นะครับ ถ้า ไอเหรียญตระกูลพวก วี สอง เนี่ยมันเปลี่ยนออกมาเป็นพวกเหรียญมีมเนี่ย แล้วมันเกิดประสบความสำเร็จสักเหรียญหนึ่งเนี่ย มันจะอาจจะเปลี่ยนเหรียญต่างๆที่เปลี่ยนเป็น วี สอง วี สาม อะไรพวกนี้จากหน้ามือเป็นหลังเท้าได้นะครับ หรือหน้าหน้าเท้าเป็นหลังมือได้เหมือนกัน ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่ม Dogecoin แล้วกันเนาะใช้กลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามด้วยกันนะ เราก็ ฝากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยละกันนะครับ ก่อนการลงทุนนะ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Safemoon จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่ม